สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะฮะ อ่า เพราะว่า อ่า ติดงานนะฮะ อืม แต่ว่าวันนี้ก็เริ่มว่างแล้วนะครับ ก็เลยกลับมาอัดได้นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับคุณคาเคร่นะ หรือว่าคาเกอร์ก็ไม่รู้นะ ต้องอ่านเสียง ต้องเสียงว่าไงนะฮะ อ่ะ เล่นเป็น Protoss สีแดงนะครับผม ส่วนตรงนี้คุณเดวิดนะฮะ Protoss ทุย ไม่ใช่ Terran สีน้ำเงินนะฮะ อ่า ตรงนี้ Protoss สีฟ้านะครับ คุณไมเคิลนะ จาก clan แปดแปดเก้าแปดนะ ชื่อ clan แปลกจัง <coughs> อ่ะ ส่วนทีมงานฝั่งขวาล่างนะครับผมคุณอะไรวะเนี่ย ชีคเชิร์กนะฮะ อ่า ผมจำว่าเชิร์กนะฮะ ไม่ใช่เซิร์กนะฮะ แต่เป็นเชิร์กนะฮะ เป็น Terran สีเหลืองนะครับผม ส่วนตรงนี้นะ Zerg เนี่ย อันนี้ Zerg ของจริงนะ คุณโอย่านะฮะ Zerg สีส้มนะ ส่วนตรงนี้คุณอะไรก็ไม่รู้นะ ผู้เล่นบาร์โค้ดนะครับ เป็น Zerg สีม่วงนะฮะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Sentinel ซี อี นะ ซึ่งเป็น map ที่ เออ สวยดีนะ เป็น map ที่เอาไว้เล่นกัน อ่า เกมประเภททีม สามสาม นี่แหละนะ ส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ไม่มีอะไรเลยนะ ให้ อ่า unit บินไปสุมหัวรวมกันนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะ บริเวณหลังบ้านก็จะมีจุดขยายฐานนะครับผม Mineral Field นะฮะ นี่ ส่วนตรงนี้ Vespene Geyser โอเค สองบ่อตามปกติ อ่ะ ตรงนี้ฝั่งสีแดง wall บ้านแล้วนะ รู้สึกว่าทางลงก็ ก็มีอยู่แค่ทางเดียว อ๋อ มีตรงนี้อีกทางหนึ่งนะ อ๋อ ซึ่งถูกกั้นด้วย อ่า กองแร่นะ Mineral Field นะ แต่ว่าจะมีทางผ่านตรงนี้นะ แวบๆ เอ้ย ไม่ใช่แวบๆ เล็กๆนะฮะ ซึ่ง unit ตัวเล็กๆ น่าจะผ่านได้ละมั้งนะ ถ้าคุณวางแบบนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ที่แน่ๆนะครับ ฝั่งสีเหลือง ผู้เล่น Terran ของเรานะ ขยายสอง base พร้อมกันเลยนะครับผม แบบนี้มันจะดีนะฮะ พร้อมกันอย่างนี้นี่ โอ้โห คือ economic นี่แบบพุ่งพรวดแน่นอนนะฮะ ถ้ารีบขยายตั้งแต่ช่วงต้นเกม รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้สร้างอะไรเลยใช่ไหม ฝั่งสีเหลือง โอเค barrack ไม่มีนะ มีแต่ supply นะ อ่า ตรงนี้ unit ตัวเก็บแร่ โอเค อ่ะ ตรงนี้อะไรเอ่ย Zergling ฝั่งสี สีม่วงมาแล้วนะ มาอย่างไวเลยนะครับ โอ้โห Zergling rush นะครับ ฝั่งสีม่วงไม่ได้เล่น อ่า hatchery น่าจะเล่น น่าจะเล่น pool แก๊ส แล้วก็ hatch นะ ดูทรงแล้วนะครับ เพราะว่า hatch เพิ่งลงนะ จุดนี้นะ ซึ่งตอนนี้ไหลเข้ามาที่ base ของฝั่งสีน้ำเงินแล้วนะครับ สีน้ำเงินออก Reaper ออกมาทันอยู่นะ แต่เสียตัวเก็บได้ไปค่อนข้างเยอะนะเนี่ย จังหวะนี้ โอ้โห ยังไงครับ Reaper มาอีกคนนึงนะครับ โอเค ช่วยกันยิง Zergling ตายแน่นอนครับ จังหวะนี้แตกหนึ่ง แตกสอง เรียบร้อยครับ แตกยกฝูง อ่ะ ก็ถือว่าได้ข้อมูลไปเยอะอยู่นะ แล้วใครยิงอะไรครับเนี่ย อ๋อ มี Zergling เข้ามาแทะป้อมปืนอีกแล้วนะฮะ Photon Cannon นะครับ อ่า ตรงนี้ว่ายังไง Cybernetic Core มาแล้ว แต่ฝั่งสีแดงยังไม่กด Research อ่า Warp Gate นะ โอเค ต้องให้บอกนะ ถึงจะกดนะครับ <laughs> อ่ะตรงนี้โอ้มีอะไรด้วยเดี๋ยวนะทำไมคุณมาวางจุด mark ไว้ตรงนี้ครับ เออคนสร้าง map นี้ก็ น่าสนใจดีนะอ่ะยังไงก็ตามนะครับผมตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินส่ง Reaper เข้ามาแล้วนะครับสามคนนะซึ่งตรงนี้มี Spine Crawler กำลังวางอยู่ในแนวแร่นะ แต่ว่าที่มีป้องกันบ้านอยู่ฝั่งสีม่วงนี้ก็มีแค่ Queen ตัวเดียวนะ พูดอะไรวะเนี่ยพูดผิดพูดถูกอีกแล้ว <laughs> ขออภัยนะอ่าตรงนี้ Reaper กระโดดหนีได้ทันนะครับผม อ่าอันนี้บอกไว้อย่างหนึ่งเผื่อใครไม่รู้นะ Reaper สามารถกระโดดขึ้นลงได้ในพื้นที่ต่างระดับที่ห่างกันแค่หนึ่ง layer หรือหนึ่งชั้นนะ อ่าถ้าหากว่าเป็นหน้าผาที่สูงสองชั้นนี่มันจะโดดไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้มีโอ้ผลึกไคเดริน อย่างใหญ่เลยรู้สึกว่านี้น่าจะเป็น เอ่อจาก map น่าจะมาจากภาค Legacy นี่แหละนะฮะ map ไอเออร์นะ อ่ะแต่ยังไงก็ตามนะครับตอนนี้ฝั่งสีส้มเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะสีแดงคุณโอ้โหยืนยืนตันทางตรงนี้ปิดไม่มิดนะฮะ ฝั่งสีส้มเข้ามาหาสีน้ำเงินอีกแล้วนะครับสีน้ำเงิน รับรับบทผู้เอ่อประสบภัยนะฮะ เออคราวก่อนก็เจอสีม่วงคราวนี้เจอสีส้มนะครับอ่าสีส้มไหลเข้ามาที่ อ่า base สองของฝั่งสีแดงนะอ่าเรียบร้อยครับโดนช็อตตายไปแล้วนะ ส่วนฝั่งสีเหลืองตอนนี้ว่าไงครับโอเค barrack มาแล้วนะครับเปิดเป็น marine นะครับมีการลงบังเกอร์ทำแนวป้องกันณจุดนี้ไว้ก่อนเลยนะฮะ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีส้ม base สองโอเคนี้สีม่วง ลง spire โอ้โหทั้ง spire ทั้งสปอร์นะ อย่างดูเดือดเลยครับแล้วตอนนี้ฝั่งสีฝั่งสีฟ้าเล่น Stargate นะลง fleet ทุย ลง fleet beacon นะขออภัยนะลิ้นพันกันนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคชัดเจนครับเล่นอากาศยานนะ คิดว่ากองทัพภาคพื้นดินคงปล่อยให้ฝั่งสีแดงเล่นนะ อ่าโอเคตรงนี้ gateway เพิ่มเติม จังหวะนี้ pylon กำลังมาอีกนะ pylon เนี่ยยังไงยังไงคุณก็ต้องสร้างนะเป็นสิ่งก่อสร้างที่สำคัญนะเพราะมันจะ เพิ่ม supply นะครับอืมไม่ได้แค่อ่าไม่ได้ทำแค่ปล่อยไฟให้กับสิ่งก่อสร้างรอบๆนะ อ่าตรงนี้แล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีน้ำเงิน Marauder Marine โอ้โหแต่ว่าผมรู้สึกว่า map นี้นี่เอ่อแสงแดดมันจะสว่างจ้าไปหน่อยนะ อ่าแสงแดดบริเวณทางฝั่งซ้ายเนี่ยเออ นะฮะคือ ดูอย่างคุณเดวิดนะฮะเล่น ฝั่งสีน้ำเงินนะครับนี่คืออ่าสร้าง Marauder ออกมานี่คือดีดูทุยดูแทบไม่ออกเลยนะว่าเป็นสีน้ำเงินนะ คือแสงแดดมันสว่างเกินนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีม่วง Lurker ว้าวสีม่วงเล่น Hydra Lurker นะ น่าสนใจนะครับ Lurker Den มาแล้วนะ โอเคแล้วตรงนี้ฝั่งสีส้มว่ายังไงครับ อันนี้อะไรเอ่ย Hydralisk Roach โอ้โห ฝั่งสีส้มนี่ถือว่าค่อนข้างอันตรายนะเป็นกองทัพที่จะมีตัว Roach ไว้แทงนะแล้วก็มี Hydra ที่เป็น unit ดี พี เอส ค่อนข้างสูงยิงอยู่แนวหลังนะ อ่าส่วนฝั่งสีเหลืองเนี่ยโอ้โห research คุณทำกดมาทำอะไรครับเนี่ยเยอะแยะ สีเหลืองนี่คือเล่นแบบ chill มากเลยนะคุณเชิร์กส์เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ production คุณมีอะไรบ้าง มี Factory มี Barrack นะฝั่งสีเหลืองมีนี้บังเกอร์ปึ๊บปึ๊บ Starport ยังไม่มานะ อืม แต่ว่า Barrack นี้จำนวนน้อยไปนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะ ผมว่าเพื่อนน่าจะช่วย support ได้ อ่ะ ฝั่งสีส้มนะครับ มาลง base base สามนะครับ ณ จุดนี้นะ ลงหน้าบ้านเลยนะครับ เป็นกันชนเลยนะเนี่ย หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ น่าใช่แหละมั้งนะฮะ อ่ะ แต่ฝั่งสี อ่า ทีมงานฝั่งบนว่ายังไงครับ โอเค ฝั่งสีแดงลงมาขยายฐานเพิ่มเติมนะครับ วาง pylon วางป้อมปืน วางบ่อแก๊สนะฮะ เตรียมพร้อมเลยนะครับผม จังหวะนี้ และในขณะเดียวกันฝั่งสีฟ้าสร้าง Tempest ขึ้นมาแล้วนะ มาสองลำ และอีกสองลำดับทุย และอีกสองลำก็กำลังจะตามมานะ กำลังตามมานะครับผม อืม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแห่งความสงบสุขนะ ยังไม่มีใครบุกโจมตีนะฮะ อ่า แต่ว่าฝั่งสีส้มนี่ส่ง Overlord มาเปิดแบบณจุดนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ อืม จริงๆน่าจะมี pylon skin นี้นะ มันดูสวยมากเลยอะ คือให้ตัวผลึกมันหมุนอย่างเดียวแต่ไอ้กำแพงรอบๆไม่ต้องหมุนก็ได้อะ <laughs> แต่ว่าเขาคงไม่ทำ skin ใหม่แล้วมั้ง เกมนี้นะ เพราะว่า Blizzard ก็คือน่าจะปล่อยแล้วแหละ จังหวะนี้ ไม่น่าจะพัฒนาเกมนี้เพิ่ม ถ้าทำก็คงเป็นเกมใหม่เลยนะ อ่า Stalker มาเพิ่มเติมมี High Templar ลงมาแล้วนะ ฝั่งสีแดงรีทุยกำลัง research อ่า Psionic Storm อยู่นะครับ พายุพลังจิตนะฮะ อ่า ตามเนื้อเรื่องมันคือการใช้พลังจิต ดึงพลังงานรอบๆตัวเองออกมา แล้วก็ยิงออกมาในรูปแบบของกระแสไฟฟ้านะฮะ อ่า และตามเนื้อเรื่องจริงๆแล้วเนี่ย High Templar นี่มี Psionic Blade อยู่นะ ก็คือดาบที่ อ่า แบบ แบบที่ Zealot ใช้อ่ะ เออ ที่มันปล่อยออกมาจากปลอกแขนนะ เพียงแต่ว่าในเกมเราจะไม่เห็นใช้นะ อืม เพราะถือว่าเป็นอาวุธที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อาวุธแบบ อืม ตัวเลือกสุดท้ายจริงๆนะ <laughs> อ่า ตามเนื้อเรื่องก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งสีแดง เอ้ย สีน้ำเงินในตอนนี้ก็มี เอ่อ Marine กับ Marine Marauder Reaper แล้วก็ Widow Mine นะฮะ แล้วตรงนี้ อ้าว สีม่วงส่ง Overseer มาทำอะไรครับเนี่ย จะเป็นต้อง drop ทหารเข้ามาเลยครับ และในขณะเดียวกันฝั่งสีม่วงก็โจมตีแล้วครับ ด้วย Lurker กับ Hydra นะ ณ จุดนี้นะครับ โอ้โห แล้วฝั่งสีแดงจะไปสู้ได้ไหมครับเนี่ย ไม่มี detector นะ มองไม่เห็นต้องให้ ต้องให้ฝั่งสีน้ำเงินสแกนดูนะครับ อย่างนั้นนะครับผม กว่าคุณจะสแกนได้นะ รอ Energy อยู่นะครับ อื้อหือ ตรงนี้ยังไงฮะ มี Marine ฝั่งสีน้ำเงินขึ้นมาคุ้มกันบ้านตัวเอง โอเคก็ยังดีนะ ตรงนี้เสียงอะไร อ๋อ warp in นะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงระเบิดตุ้ม อ๋อ โดนระเบิด Widow Mine ไปนี่เองนะ อ่ะ ส่วนทีมงานฝั่งล่างตอนนี้ฝั่งสีส้มขึ้นอะไรครับ โอ้โห Lurker Den มาแล้วกด research มาสองอันเลยนะ Infestation Pit Nydus อืม จะเล่น Nydus แล้วก็สร้าง Hatch ขึ้นมาเพิ่มอีกสองใน base หนึ่งนะฮะ เน้น production แล้วตอนนี้ฝั่งสีเหลือง โอ้โห ในที่สุดก็มี Siege Tank สักทีนะ Siege Tank Marine Marauder มีบังเกอร์ อ่ะ คุมพื้นที่วางแนวป้องกันของตัวเองแบบสุดๆเลยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ research อ่าโล่ Marine นะ Combat Shield ยังไม่มา แต่มีอัปเกรดบวกหนึ่ง damage กับเกราะมาแล้วนะ ตรงนี้ Fusion Core ว้าว Fusion Core อย่างนี้ Battle Cruiser นั่นไงกดมาแล้วสองลำนะ โอ้โห ถึงว่าอะไรทำไมฝั่งสีเหลืองถึงแบบเร่งขยายฐานแล้วก็ไม่ค่อยสร้าง unit ไม่ค่อยสร้าง production สักเท่าไหร่นะ อ่า เก็บตังไว้ลงตัว Battle Cruiser นี่เองนะ จริงๆ กด cancel ลำนี้ออกแล้วให้ Starport หลังนี้สร้างอีกลำพอไปทุยไปพร้อมกันก็ได้ เออ ไม่ได้นี่หว่า มันต้องต่อ Tech Lab เนาะผมลืม ขออภัยนะ ขออภัย <laughs> ลืมไปได้ยังไง อ่ะ ฝั่งสีส้มนะครับ จังหวะนี้ อะไรเอ่ย Evolution Chamber กำลังมานะ ส่วนฝั่งสีฟ้านี่ก็ Tempest นะครับ Tempest นี่เอาไว้ยิงตัว Lurker ก็ได้นะ เพราะว่า Lurker มันโจมตีอากาศยานไม่ได้นะ แถม Tempest นี่เป็น unit ที่ระยะโจมตีไกลมากนะ ไกลกว่าระยะมองเห็นนะครับ อ่า แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย โอ้ อันนี้มันเป็นฉากบนดาวไอเออร์ในภาค Legacy of the Void นี่นา ซึ่งมันคือตัวอะไรก็ไม่ทราบ น่าจะเป็นหนอน Nydus มั้ง <laughs> จังหวะนี้นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินก็บุกโจมตีนะครับ ด้วยยานขนส่งนะ จะไปปล่อยทหารตรงไหนมิทราบนะครับ อ่ากองทัพก็จะมี Marine Widow Mine นะครับ Marauder แล้วก็น่าจะมี Reaper ด้วยคนหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ตายไปหรือยัง น่าจะตายไปแล้วมั้ง ไม่เห็น อ่ะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงกับสีน้ำเงินมาแล้วนะครับผม ฝั่งสีฟ้าอยู่ไหนเอ่ย สีฟ้ายังไม่เคลื่อนทัพมานะครับ อ่า ให้เพื่อนไปปะทะก่อนนะจังหวะนี้ใช่ไหมครับ Psionic Storm ลงไปนะครับ เน้นๆเลยนะ กองทัพฝั่งสีม่วงนี้ต้องถอยออกก่อนนะ และจังหวะนี้ฝั่งสีแดงไม่สนนะครับ ไม่มี Detector ด้วยนะ ไม่สนที่จะไปสู้กับ Lurker นะครับ ขึ้นมาบนนี้เลยนะ โอ้โห แล้วทางเดินมันแคบนะครับ เพราะว่ามันติดกองแร่นะ อ่า และในขณะเดียวกันฝั่งสีฝั่งสีส้มก็มาช่วยยิงแล้วนะ โอ้โห จะได้ไหมนะครับ จังหวะนี้มี Archon อ่า Archon ก็เอาไปยิงเผ่า Zerg ได้ดีมากนะ ในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินมา drop ตรงนี้นะครับ แล้ว Psionic Storm ก็ฟ้าทุยฟ้าผ่าก็ลงมาณจุดนี้เลยนะฮะ โอ้โห อย่างดุเดือดนะครับ ฝั่งสีส้มกองทัพแตกหมดเลยนะ แล้วในขณะเดียวกันตอนนี้ฝั่งสีส้มเรียกหนอน Nydus ออกมานะ ใช่ไหมสีส้มโอโอย่านะ เรียกหนอน Nydus มาตรงนี้แล้วก็ปล่อย Lurker มาสี่ตัวนะครับ โอ้โห แนวแร่เสียหายอย่างหนักเลยนะ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินนี่ต้องใช้ Liberator นะครับ มากลางดูนะ แล้วก็สแกนเลยนะครับ ยิงอัดเข้าไปนะ อ่า ย้ายตำแหน่ง Liberator หน่อยนะ มันจะได้ยิงได้ถึงทั่วถึงนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ มี base เข้ามาฝั่งสีน้ำเงินส่งคนคนงานมาจิ้มนะ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเอาแตกหมดแล้วหรือไงครับ น่าจะใช่แล้วฮะ ตรงนี้ฝั่งสีฟ้าส่ง Tempest เข้ามานะครับ มี research เอ่อ Tectonic Destabilizer จำชื่อไม่ได้ว่า Destabilization มั้ง เพิ่ม damage เวลายิงกับสิ่งก่อสร้างนะ อ่า เป็นลูกบอลสีส้มๆอย่างนี้นะครับ อ่า ยิงกับสิ่งก่อสร้างหรือว่า unit ภาคพื้นดิน โอเค แค่สิ่งก่อสร้างนะ อือ จังหวะนี้ พลิกคว่ำไปนะฮะ เอส ซี วี โอ้โห แล้วฝั่งสีเหลือง สีเหลืองนี่แทบไม่มีอะไรมายิง Tempest เลยนะ อาการหนักนะครับ แล้ว Battle Cruiser อยู่ไหนครับ อยู่นี่ แต่ มันแพ้ทางตัว Tempest นะครับ อ่า แล้วตอนนี้ฝั่งสีส้มสร้าง Hydra ขึ้นมาเคาน์เตอร์ได้ทันอยู่นะครับ แต่จำนวนไม่พอนะครับผม อื้อหือ ราบเป็นหน้ากลองนะ โอ้โห ในขณะเดียวกันตรงนี้ว่าไงครับ มี Roach ของฝั่งสีส้มนะฮะ กำลังเดินทางไปหาฝั่งสีฟ้านะฝั่งสีฟ้านี่เขาชื่ออะไรนะ ไมเคิลนะ ตอนนี้ก็มายิง shield battery ก่อนเลยนะครับ อ่า ย้ายตำแหน่งมายิงป้อมแล้วก็ยิง pylon นะ จังหวะนี้ยังไงครับ แล้วก็มี Stargate ที่กำลังสร้าง Tempest ด้วยนะฮะ โอ้โห แล้วตรงนี้ Roach เข้ามาติดสองตัว แต่ฝั่งสีฟ้ารู้สึกว่าเขาลงป้อมน้อยไปหน่อยนะ อืม แล้วก็เมื่อกี้มีเสียงมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยนะ ถ้าเข้าไมค์ก็ขออภัยนะครับผม โอ้โห แต่ว่าตอนนี้นี่คือดุเดือดนะครับ Tempest ไล่ยิง Overlord ตัวแตกไปนะ ในขณะเดียวกันตรงนี้ว่ายังไงครับ ปะทะอะไรกันยังไง อ๋อ Tempest อยู่นะ Tempest ของฝั่งสีฟ้ายังอยู่อยู่นะ อืม เจอ Hydra โอ้จำนวนเยอะเกินไปครับ Tempest สู้ไม่ไหวนะ บึ้มไปแล้วนะ <coughs> บึ้มไปอีกหนึ่งลำนะ Tempest นะครับผม แต่ตรงนี้ว่าอย่างไร ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห สีน้ำเงินใช้ Liberator มาช่วยเพื่อนนะฮะ เคลียร์ฝูง Roach ในแนวแร่ไปนะครับผม ก็เกือบไม่รอดนะ ตรงนี้แร่ก็เริ่มหมดแล้วนะฮะ ฝั่งตรงนี้ฝั่งสีสีทุยฝั่งสีแดง เออ เข้ามาแล้ว แล้วว่ายังไง <laughs> ฝั่งสีฟ้าบอก thank you นะ บอกเพื่อนนะ น่าจะเป็น น่าจะบอกฝั่งสีน้ำเงินนี่แหละนะ บอกคุณเดวิดนะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ตอนนี้ Psionic Storm ลงมาอีกแล้วนะครับผม ข้อดีของฝั่งสีแดงนี่คือเขามี Storm นี่แหละฮะ เสกพายุพลังจิตขึ้นมาทำลายกองทัพเป็นฝูงนะฮะ เพราะว่ามันเป็น Area Damage อยู่แล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ฝั่งสีฟ้าก็ส่งกองกำลัง Tempest อัน ยิ่งใหญ่อลังการเข้ามา อ่า support กองทัพฝั่งสีแดงนะ แต่สีแดงขึ้นมาณจุดนี้แล้วครับ Storm ลงไปเน้นๆ แล้วตรงนี้มี Lurker มุดดินอยู่แนวล่าง อยู่ด้านล่างนี้นะ อื้อหือ ก็สามารถโจมตีขึ้นมาด้านบนได้อยู่นะครับ อ่า ฝั่งสีแดงต้องขยับมาณจุดนี้นะ แล้วกองทัพฝั่งสีน้ำเงินอยู่ไหนครับ อยู่นี่ มีแค่ Liberator จริงๆ ใช้ ใช้ได้อยู่นะ อืม อ่า ฝั่งสีน้ำเงิน สร้าง น่าจะ อ่า สร้างกำลังเสริมอยู่นะฮะ และในขณะเดียวกันตอนนี้ฝั่งสีแดงจับ High Templar รวมร่างเป็น Archon นะ มาแล้วครับผม โอ้โห Lurker อืม ไล่เคลียร์ฝูง Stalker ได้ดีมากๆเลยนะ อ่า แล้วสุดท้ายยังไง ฝั่งสีแดงออมมาณจุดนี้มายิง Queen ก่อนเลยนะครับ Queen กี่ตัวมีอยู่แค่สามตัวนะ โอ้โห ตรงนี้ Zergling ล้อมหน้าล้อมหลัง อือหือ ไม่ไหวแล้วครับจำนวนเยอะไปนะ บึ้มไปแล้วเรียบร้อย แต่ในขณะเดียวกันจังหวะนี้ฝั่งสีฟ้าส่ง Zealot เข้ามานะครับผม อ่า แต่ Zealot ไม่มี research charge นะฮะ มันเคลื่อนที่ช้ามากนะผม ออกกำลังมานะ มี Tempest มาเติมอีกสามลำนะ ส่วนฝั่งสีม่วงก็เล่นเอ่ออะไรนะ Spire นะครับผม สร้างมาสองหลังเลยนะสองอันนะ อ่า Spire กำลังมานะครับ Spire ที่แปลว่าหอคอยนะครับผม อ่า ตรงนี้ไว้ครับ บี ซี คุณเข้าไปหา Tempest ไม่ได้ครับ มันแพ้ทางนะฮะเรียบร้อยครับ แป๊บเดียวบึ้มไปแล้วนะ โอ้โห อ่าฝั่งสีฟ้ามี Observer อยู่นะ จังหวะนี้ ตรงนี้ไงครับ Viking Viking ก็ไปเคาน์เตอร์ตัว Tempest ได้นะ แต่ว่าจำนวนอาจจะต้องมีเยอะกว่านี้นะ Tempest มีเยอะเกินไปนะครับ ฝั่งสีฟ้ามีเยอะมากนะ แล้วก็กดมาเพิ่มเติมนี่ไง นะครับ แล้วตรงนี้ฝั่งสีม่วงเล่นอะไรครับ Viper นะฮะ อย่างดุเดือดเลยนะครับ อ่า ฝั่งสีน้ำเงินกำลังมานะครับ แล้วตรงนี้ Changeling อ้าวหมดเวลาตายไปนะ เรียบร้อย ส่วนตรงนี้ว่ายังไงครับ Tempest เคลียร์ Hatch ไปได้สองนะครับ Zealot ออกมา ไม่ตายนะผม อุ้ย เดี๋ยวขอดูเลือดหน่อยสิคนนี้เลือดเหลือห้าโอ้โห อีกนิดเดียวตายนะ <laughs> อ่า ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีส้ม โอ้โห สีส้มนี่อาจจะผมว่าน่าจะต้อง จี จี นะ ไม่ไหวนะ โอ้โห สีส้มคุณโอย่า มีทรัพยากรแต่สร้างไม่ทันแล้วครับ น่าจะปล่อยจอยแล้วมั้ง จังหวะนี้คือไม่เล่นต่อแล้วนะฮะ สภาพขนาดนี้ อ่ะ ฝั่งสีน้ำเงินมาแล้วนะครับ สาม สาม เอ็ม นะ Marine Marauder Medivac นะ มี support เป็น Siege Tank กับ Liberator แล้วตอนนี้ฝั่งสีเหลืองกับส้มกดออกเกมไปแล้วนะฮะ เหลือแต่สีม่วงเลยนะครับ คุณบาร์โค้ดนะครับผม ยังไงก็ไม่ไหวนะ เกมลักษณะนี้ เกม เอ่อ รูปเกมมาขนาดนี้แล้วนะครับ คุณยังจะสู้ต่ออยู่เหรอครับ ฝั่งสีม่วงคุณต้อง เอ่อ ต้านทานสามทัพเลยนะ <laughs> ไม่ไหวนะครับ จังหวะนี้ อ่า แล้วตรงนี้ว่ายังไง อือหือ ฝั่งสีเหลือง จริงๆ คุณไม่ต้องไปสนใจสีเหลืองก็ได้นะ อ่า คือมารุมกระหน่ำที่สีสีม่วงอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ จังหวะนี้ อ่า เรียบร้อยครับผม โอ้โห ไปแล้วนะ ไม่ไหวนะครับ คือมาเยอะขนาดนี้ยังไงคุณก็ต้านทานไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ โอ้โห สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณคาเกรฝั่งสีแดงนะครับผม คุณเดวิดฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็คุณไมเคิลฝั่งสีฟ้านะครับผม อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ